ทุกคนรู้จักแต่ทุกคนไม่รู้ที่มา อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์เนี่ยแหละ เป็นหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่ง คำว่าอะไรอนุสาวรีย์คือเป็น ที่ระลึกของวีรกรรมของทหาร อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย เป็นกึ่งกลางระหว่างทางหลวงแผ่นดินระหว่างพหลโยธินราชวิถีพญาไท ใช่ไหม เป็นกึ่งกลางแล้วก็กลายเป็นศูนย์กลาง นะศูนย์กลางการคมนาคมที่ทุกคนจะต้องผ่าน เขาบอกว่าอนุสาวรีย์คือที่ระลึกชัยสมรภูมิก็คือการรบนั่นเองการรบอันนี้ก็คือ กรณีนี้เกิดขึ้นคือการพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนั่นเอง ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามอินโดจีนต่างหาก สงครามอินโดจีนเนี่ยคือสงครามที่ไทยทะเลาะไทยรบพิพาทกับฝรั่งเศสเรื่องอะไรเรื่องเขตแดนนี่แหละ แล้วเรารบชนะด้วยนะชนะฝรั่งเศสด้วยนะ แล้วก็รบต่างคนก็ต่างเสียหายสุดท้ายแล้วตอนนั้นญี่ปุ่นเป็นผู้มีอำนาจในแหลมอินโดจีน ในอินโดจีนญี่ปุ่นก็เลยเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยการพิพาท เรียกว่าสงคราม อินโดจีนที่เราเรียกสงครามอินโดจีน ญี่ปุ่นก็เข้ามาไกล่เกลี่ย ญี่ปุ่นเข้ามาไกล่เกลี่ยผลปรากฏว่า นะ ผลปรากฏว่า ฝรั่งเศสต้องคืนดินแดน ต้องคืนดินแดนพัตบองเสียมราช เกิดอนุสัญญากรุงโตเกียว อนุสัญญากรุงโตเกียวเนี่ยบอกว่า ญี่ปุ่นบอกว่าให้ฝรั่งเศสเนี่ยตกลงให้ฝรั่งเศสตกลงกันว่าข้อตกลงก็คือว่าให้ ฝรั่งเศสเนี่ยคืนดินแดนให้กับไทย แต่ไทยต้องจ่ายเงินให้ฝรั่งเศส เอาสิ ไทยต้องจ่ายเงินให้กับฝรั่งเศสเขาต้องคืนพัตบองเสียมราชใช่ไหมพัตบองเสียมราช อนุสัญญากรุงโตเกียวเนี่ยบอกว่า เราต้องเสียเงินให้กับฝรั่งเศสเขาเรียกว่า600 ล้าน ไม่ใช่บาทนะ600 ล้านเป็นเงินเขาเรียกเงินอะไรอ่ะ
ยูโรเหรอ
ไม่ใช่ยูโรมันเกิดที่หลัง
ฟรังเหรอ
ไม่ใช่ฟรังไม่ใช่ฟรัง แต่เราเนี่ยจ่ายเงินไปแล้ว ฝรั่งเศสต้องคืนดินแดนให้กับเรา พอต่อมาพอสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสกับอเมริกาก็จูงกันมาแล้วก็บังคับไทย ให้เอาดินแดน พระตะบองเสมราชไปแต่ไม่ยอมคืนเงินเรา พระตะบองเสมราชศรีโสพลแต่ไม่คืนเงินเรา สรุปถูกฝรั่งเศสโกงอีก ในสงครามครั้งนั้นน่ะมีคนเสียชีวิต มากมาย การรบกันครั้งนั้นนะมีคนเสียชีวิตมากมาย ก็เลยมีการสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ที่ระลึกถึงคนที่เสียชีวิตไป ใช่ไหมก็เลยที่มีรูปแหลมๆเนี่ยหมายถึง ดาบ ปืนเนี่ยด้ามปืน เอามาวางกันด้วยกัน นะ แล้วก็ ส่วนคน ที่เป็นรูปเนี่ยที่รอบๆเนี่ยก็เป็นทหารตัวแทนทหารบกที่เป็นรูปนะคะทหารบกทหารเรือทหารอากาศแล้วก็ประชาชน ข้าราชการพลตำรวจ5เหล่า ประติมากรรม5เหล่า แล้วก็จารึกไว้ในแผ่นทองแดง เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่ เรารบกับฝรั่งเศสด้วยดินแดน พระตะบองเสมราชศรีโสพลเนี่ย แล้วฝรั่งเศสก็เอาเงินไปด้วย เราต้องได้ดินแดนคืน แต่เขาบอกว่าให้พอสงครามโลกครั้งที่สอง มาทำสัญญาบอกว่าอันเนี้ยให้บรรโมฆะ สงครามสนธิสัญญากรุงโตเกียวเนี่ยให้เป็นโมฆะ แต่ถามหน่อยโมฆะของกฎหมายก็คือการกลับสู่ฐานะเดิมใช่ไหมในเมื่อเขาไม่ได้ให้พระตะบองเสมราชศรีโสพลมาเขาเอาเงินไปเขาต้องคืนเงินเรานะ ทำไมเป็นเช่นนี้โกงตลอด
เลิกคบ